สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่บนถนนหลวงสายเอเชียนะครับนะ เส้นทางระหว่างอำเภอชะอวด มุ่งหน้าสู่ จังหวัดพัทลุงนะครับนะ เอาจริงๆนะครับนะเส้นทางนี้เมื่อสัก 3-4-5 เดือนที่แล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับนะ แต่พอเสร็จแล้วก็ ใช้ได้เลยครับ ถือว่าขับรถสนุกมากนะครับนะ ทางนี้เรียบปิ๊บไม่มีหลุมมีบ่อนะครับนะ เรียกกันได้ว่าใช้ความเร็ว ก็ค่อนข้างจะ ได้เต็มที่นะครับนะ120 103 104นะครับนะ ก็นั่นแหละถ้าไม่กลัว กล้องจับความเร็วนะครับนะ ขับรถสนุกครับเส้นทางนี้ ก็นั่นแหละครับนะก่อนที่กำลังจะสร้างอยู่ก็ หลายๆคนเคยมีคำพูดไว้นะครับนะว่า ถ้าจะเดินทางจากพัทลุงไปท่งสงเนี่ย ต้องใช้เวลาเป็นครึ่งครึ่งวันนะครับนะ หรือว่าบางคนจากท่งสงไปพัทลุงไปตรังไปหาดใหญ่นี่ก็ใช้เวลาเป็นครึ่งวันนะครับนะกว่าจะผ่านเส้นทางนี้ได้ เพราะว่า ก็ใช้เวลาก่อสร้างค่อนข้างจะ นานนะครับนะ ว้าวลดความเร็วนิดนึงเจอพี่ใหญ่เขาแล้ว โอ้พี่ใหญ่หลบให้ พี่ใหญ่หลบให้แล้วครับขอบคุณครับ เจอพี่ใหญ่ใจดีนะครับนะ หลบซ้ายให้เลยครับ เปิดทางช่องขวาให้รถเล็กนะครับนะ ถือว่าพี่ใหญ่เขาใจดีครับ เอาจริงๆนะครับนะเรื่องรถบรรทุกวิ่งขวาเนี่ย ในส่วนตัวของผมผมไม่ ได้ซีเรียสนะครับนะ คุณจะวิ่งขวาก็วิ่งไปถ้าผมเจอผมก็ลงซ้ายก็เท่านั้นนะครับนะ คุณอยากจะวิ่งขวาก็วิ่งไปเลยผมไม่อะไรนะครับนะผมเจอถ้าเขาไม่หลบให้ ผมก็ลงซ้ายผมก็วิ่งซ้ายได้นะครับนะ แต่ก็เอาจริงๆนะครับนะมันก็มีพวก โลกสวยนะครับนะ เฮ้ยรถบรรทุกคุณมาวิ่งขวาได้ยังไง รถทุกบรรทุกหนักคุณมาวิ่งขวาได้ยังไงลงไปวิ่งเลนซ้ายนู่นอะไรนู่น มันแล้วแต่มุมมองนะครับนะ เป็นผมไม่อะไรอะครับผมเจอถ้าเขาไม่หลบให้ผมก็ลงซ้ายก็เท่านั้น นะครับนะผมไม่อะไรเลย คนเรามันก็ต่างความคิดนะครับนะคุณอยากจะวิ่งขวาก็วิ่งไป คุณเป็นรถบรรทุกคุณก็รู้อยู่ว่ารถบรรทุกสมควรจะวิ่งเลนไหนเลนซ้ายหรือเลนขวา ถ้าคุณวิ่งขวาคุณโดนจับ ถ้าคุณไม่กลัวก็ไม่เป็นไรนะครับนะวิ่งไป ผมเจอผมก็ คุณไม่หลบผมลงซ้ายซะก็แค่นั้น ถ้าคุณกลัวโดนจับ คุณก็ลงกลับไปวิ่งเลนซ้าย นะครับนะ มันแค่นั้นแหละครับมันไม่ได้มีอะไรมากอย่าไปซีเรียสนะครับนะกับรถบรรทุกวิ่งเลนขวาเนี่ย ส่วนตัวผมไม่อะไรเลยจริงๆนะครับนะ คนเรามันต่างความคิด ต่างมุมมองนะครับนะ มันก็เหมือนกับเรื่องเล่า พ่อกับลูกจูงม้านั่นแหละครับนะ มันก็มีเรื่องเล่าที่ว่าพ่อกับลูกจูงม้าเนี่ย ไอ้ความที่เป็นพ่อก็สงสารลูก ก็ให้ลูกขึ้นไปนั่งบนหลังม้าแล้วพ่อเป็นคนจูงนะครับนะ พอมีชาวบ้านผ่านมาเขาก็ว่าอ้าว ทำไมให้ลูกขึ้นไปนั่งล่ะลูกก็ยังหนุ่มยังแน่นทำไมพ่อไม่ขึ้นไปล่ะพ่อแก่แล้ว ก็ให้พ่อขึ้น บนหลังม้าแล้วก็ให้ลูกเป็นคนจูงไม่ดีกว่าเหรอ ฝ่ายพ่อได้ยินอย่างนั้น ก็เลยบอกให้ลูกลงมานะครับนะแล้วก็พ่อขึ้นไป นั่งบนหลังม้าแทนให้ลูกเป็นคนจูง นะครับนะ แต่พอเดินทางมาได้อีกสักระยะหนึ่ง ก็มีชาวบ้านเดินผ่านมาอีกแล้ว ก็ถามว่าอ้าวลุง ทำไมขึ้นไปนั่งข้างบนหลังม้าล่ะ ทำไมไม่ให้ลูกขึ้นไปนั่งล่ะลุง ลูกอ่ะยังเด็กอะนะเราอะโตแล้วคนเป็นพ่อสมควรจะเสียสละให้ลูกสิ ลงมาลงมาแล้วก็ให้ลูกขึ้นไปนั่งแล้วเราอ่ะเป็นพ่อก็ต้องเสียสละเป็นคนจูงแทน นี่แหละครับนะเรื่องเล่าที่ว่าต่างความคิดต่างมุมมองกันนะครับนะ ไอ้คนที่เห็นพ่อขึ้นไปนั่งก็บอกให้พ่อลงมาให้ลูกขึ้น ไอ้คนที่เห็นลูกขึ้นก็บอกให้ลูกลงมา ให้พ่อขึ้นไปนั่งแทน คนเรามันต่างพ่อต่างแม่นะครับนะ จะให้คิดเหมือนกันจะให้ทำเหมือนกัน มันคงไม่ได้อะนะครับนะ จะให้คนนั้นมีความคิดเหมือนคนนี้จะให้คนนี้มีความคิดเหมือนคนนั้น หรือจะให้อีกคนนึงมีความคิดเหมือนเรามันไม่ได้อะนะครับนะ มันก็ เป็นสิ่งที่สวยงามครับ คิดต่างได้ เห็นต่างกันได้นะครับนะ คิดต่างได้เห็นต่างได้แต่อย่าแตกแยกนะครับนะเราคนไทยด้วยกันต้องสามัคคีกันไว้นะครับนะ เอาจริงๆนะครับนะ ไอ้กรณีรถบรรทุกวิ่งเลนขวาเนี่ย มันก็เคยเกิดข้อพิพาท กันหลายครั้งนะครับนะ เกิดข้อพิพาทกันบนท้องถนนหลายต่อหลายครั้งนะครับนะ อย่าไปอะไรมากเลยครับนะ ใครจะวิ่งขวาก็วิ่งไปนะครับนะ เราวิ่งเลนซ้ายได้เราก็วิ่งไปนะครับนะ ก็สำคัญที่ว่าใช้รถใช้ถนนก็ ให้คำนึงถึง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตัวเอง และของคนอื่นนะครับนะ มีน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับนะบนท้องถนน อย่าไปอะไรกันมากเลยครับ อย่าไปหัวร้อนใส่กันนะครับนะช่วงนี้ยิ่งอากาศร้อนๆนะครับนะ ในส่วนตัวผมเองก็ ใช้ความเร็วก็ประมาณ100ถึง110 115นะครับนะ ผมก็จะวิ่งเลนขวามาตลอด พอเรารถเล็กรถส่วนตัวนะครับนะแต่ถ้ามีใครมาจ่อท้ายเขาขอทางเราก็จะลงให้นะครับนะ เพราะว่าผมก็ใช้ความเร็วก็ค่อนข้างจะสูงนะครับนะ บางช่วงบางตอน120ก็อาจจะมีนะครับนะ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับนะถ้ารถโล่งๆถนนโล่งๆก็ อาจจะมีบ้างนะครับนะ120ส่วนมากก็จะเป็น110 115ประมาณนั้นนะครับนะ แต่ถ้าใครเร็วกว่าเขาขอทางก็โอเคละเราลงให้นะครับนะEP นี้ก็คุยกันยาวๆนะครับนะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับนะ ก็ว่ากันไปนะครับนะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังเดินทางนะครับนะขับขี่ปลอดภัยนะครับนะขอให้ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับนะ สวัสดีครับ